คุณกล้าเชื่อไหมครับ น้ำยาบ้วนปากที่คุณใช้อยู่ทุกเช้าเย็น โดยเข้าใจว่ามันช่วยฆ่าเชื้อโรค ปกป้องช่องปาก และทำให้ลมหายใจหอมสดชื่นนั้น อาจกำลังทำลายสุขภาพช่องปากของคุณอยู่อย่างเงียบๆ ในทางกลับกัน น้ำเกลือแก้วหนึ่งที่เราทำเองได้จากในครัวทุกบ้าน ด้วยต้นทุนที่ไม่ถึง 1 บาท กลับกลายเป็นอาวุธลับที่ ดร.ธนวัฒน์ เจริญ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านหู คอจมูกอาวุโสในกรุงเทพใช้ดูแลสุขภาพของตนเองและครอบครัวมายาวนานกว่า 30 ความลับสุดทึ่งที่จะมาพลิกความเชื่อทั้งหมดของคุณนี้กำลังจะถูกเปิดเผยอย่างหมดเปลือกในวันนี้ครับ อย่าเพิ่งรีบเลื่อนผ่านนะครับ ผมอยากขอถามท่านที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ก่อนว่า ท่านเองก็กำลังมีปัญหาเหล่านี้อยู่หรือเปล่า รู้สึกเหมือนมีอะไรติดอยู่ในคอ จะไอออกมาก็ไม่ได้ จะกลืนลงไปก็ไม่ลง คออักเสบเป็นๆหายหายซ้ำซาก เหมือนมีแขกไม่ได้รับเชิญมาอาศัยอยู่ถาวร หรือคนในบ้าน หรือตัวท่านเอง ต้องทนทรมานกับโรคจมูกอักเสบเรื้อรังมานานหลายปี พอเปลี่ยนฤดู หรือเจออากาศเย็นปุ๊บ จมูกก็ตันปั๊บ ตอนกลางคืนก็นอนพลิกไปพลิกมาไม่หลับ ตอนกลางวันก็ง่วงซึมไม่มีสมาธิ และยังมีเรื่องที่น่าอายยิ่งกว่านั้น คือทั้งที่แปรงฟันอย่างตั้งใจทุกวันแล้ว แต่พออ้าปากก็ยังมีกลิ่นตูๆ ไม่พึงประสงค์ จนแม้แต่จะเล่นกับหลานๆ ก็ยังรู้สึกตะขิดตะขวงใจ ไม่ต้องพูดถึงเสียงกรนที่ดังสนั่นหวั่นไหว ราวกับฟ้าร้อง ที่ไม่เพียงแต่ทำให้ตัวเองหลับไม่สนิท แต่ยังกระทบต่อคุณภาพการนอนของคนที่นอนข้างๆอย่างรุนแรงอีกด้วย เพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้ เราต้องวิ่งไปโรงพยาบาลกี่รอบ กินยาไปกี่ขนาน ยาเม็ดหลากสีพวกนั้นกินแล้วตอนแรกก็เหมือนจะดีขึ้น แต่พอยาหมด โรคเก่าก็กำเริบอีก เราเสียเงินซื้อน้ำยาบ้วนปากราคาแพงมากี่ชนิดแล้ว ทั้งสูตรสมุนไพร สูตรฆ่าเชื้อเข้มข้น ที่โฆษณาว่าดีวิเศษเลิศเลอ ใช้แล้วแสบปากไปหมด แต่ผลลัพธ์ล่ะ ปัญหาก็ยังอยู่ที่เดิม ไม่ได้ลดน้อยลงเลย เงินที่เราเสียเปล่าไปเหล่านี้ ถ้าเอามารวมกันคงกองสูงกว่าภูเขาแล้วกระมัง หรือว่าเราจะต้องปล่อยให้โรคจุกจิกกวนใจพวกนี้ ตามรังควาน เราไปตลอดชีวิต วันนี้ผมขอบอกเลยครับว่า ไม่ใช่อย่างแน่นอน เพราะมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านหู คอ จมูก ระดับแนวหน้าของไทย ท่านคือ Dr. ธนวัฒน์ เจริญผู้ซึ่งคนไข้ต่างเรียกขานด้วยความเคารพรัก ท่านรักษาคนไข้มากว่า 30 ปี ดูแลคนไข้มาแล้วนับหมื่นนับพันคน ท่านมักจะพูดเสมอว่า ยาที่ดีที่สุด จริง ๆ แล้วซ่อนอยู่ในครัวของเราเอง ท่านถึงขนาดเขียนวิธีการใช้น้ำเกลือบ้วนปากนี้ด้วยลายมือตัวเอง หรือพิมพ์ใส่กระดาษแผ่นเล็ก ๆ แจกให้กับคนไข้ที่มีฐานะยากจน หรือคนที่ต้องทนทุกข์กับโรคเดิมๆซ้ำซาก และสิ่งที่ท่านจะเปิดเผยในวันนี้ ก็คือเคล็ดลับส่วนตัวที่ท่านทำต่อเนื่องมา 30 ปี และแนะนำให้คนไข้นับไม่ถ้วน จนช่วยให้พวกเขาหลุดพ้นจากโรคภัยได้ นั่นคือเคล็ดลับที่เรียบง่ายที่สุด เป็นธรรมชาติที่สุด และทรงประสิทธิภาพจนน่าตกใจ นั่นคือการบ้วนปากด้วยน้ำเกลือ เดี๋ยวก่อนครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาหลัก ถ้าหากคุณห่วงใยสุขภาพของตัวเอง โปรดกดปุ่มติดตามช่อง เคล็ดลับอายุยืน และกดเปิดการแจ้งเตือนไว้ เพราะที่นี่เราจะเปิดเผยความจริงที่ไม่มีใครยอมพูดถึง ผมหวังว่าจะได้รู้ว่าคุณพร้อมจะร่วมเดินทางไปกับผมไหม หากคุณกำลังดูคลิปนี้และรู้สึกเห็นด้วย โปรดพิมพ์เลข 1 ในช่องคอมเมนต์ แต่ถ้าไม่เห็นด้วย ให้พิมพ์เลข 0 และหากคุณกำลังทนทุกข์กับโรคที่คล้ายคลึงกันนี้ โปรดคอมเมนต์ทิ้งไว้ ผมจะพยายามตอบคำถามของคุณอย่างเต็มที่ครับ เอาล่ะครับ เรามาเข้าสู่หัวข้อหลักของวันนี้กันเลย กับการค้นพบที่น่าทึ่งที่จะพลิกความรู้ด้านสุขภาพของคุณ ก่อนจะเฉลยเคล็ดลับของ Dr. ธนวัฒน์ทัน เราต้องทำความเข้าใจปัญหากันก่อนว่าศัตรูของเราจริง ๆ แล้วคือใคร คุณทราบไหมครับว่า ช่องปากและลำคอของเรา จริง ๆ แล้วคือสมรภูมิรบที่มีควันปืนคุกรุ่นอยู่ตลอดเวลา ที่นี่ทั้งอุ่นและชื้น แถมยังมีเศษอาหารที่เรากินเข้าไป ซึ่งเปรียบเสมือนรีสอร์ทระดับ 5 ดาวที่เชื้อแบคทีเรียและไวรัสโปรดปรานที่สุด แบคทีเรียนับพันชนิดมาตั้งรกรากอยู่ที่นี่ มีทั้งตัวดีและตัวร้าย เมื่อร่างกายเราแข็งแรง พักผ่อนเพียงพอ แบคทีเรียตัวดีก็เปรียบเหมือนทหารกล้าที่คอยกดดันแบคทีเรียตัวร้ายไว้ เพื่อรักษาสมดุลของสุขภาพ แต่เมื่อไหร่ที่เราอดนอน เครียด กินของหวานหรือของทอดมากเกินไป สมดุลนี้ก็จะพังทลายลงทันที แบคทีเรียตัวร้ายจะเหมือนได้รับเสบียงกรัง และเริ่มขยายพันธุ์ทุกอย่างบ้าคลั่ง พวกมันจะปล่อยสารพิษและกรดต่างๆ ออกมาโจมตีลำคอของเรา ทำให้เกิดการอักเสบ บวมแดง พวกมันกัดกร่อนฟันของเราจนผุ และย่อยสลายเศษอาหารจนเกิดก๊าซซัลเฟอร์ ที่มีกลิ่นเหม็นเน่า หรือที่เราเรียกว่ากลิ่นปาก นั่นเอง และเนื่องจากโพรงจมูกกับช่องปากนั้น เชื่อมต่อกัน เจ้าแบคทีเรียตัวร้ายพวกนี้ยังลามไปก่อกวนในโพรงจมูกทำให้ปัญหาภูมิแพ้และไซนัสแย่ลงไปอีก ทีนี้คุณคงเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่า อาการเจ็บคอ ภูมิแพ้จมูก กลิ่นปาก ตัวการร้ายของปัญหาเหล่านี้ก็คือกองทัพแบคทีเรียตัวร้ายที่ควบคุมไม่อยู่นั่นเอง หลายคนอาจจะบอกว่า งั้นฉันไปซื้อน้ำยาบ้วนปากสูตรเข้มข้นมาใช้สิ โฆษณาบอกว่าฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ 99.9%เพื่อนๆครับ นี่แหละคือความเข้าใจผิดอย่างแรกที่เราต้องล้มล้าง น้ำยาบ้วนปากที่บ้านคุณ อาจกำลังทำร้ายคุณอย่างเงียบๆ ทำไมผมถึงกล้าพูดแบบนี้ Dr. ธนวัฒน์ได้ชี้ให้เห็นถึง บาป 3 ประการ ของน้ำยาบ้วนปากตามท้องตลาดอย่างตรงไปตรงมา ประการที่ 1. ปริมาณแอลกอฮอล์ที่สูงเกินไป คือการชักศึกเข้าบ้าน น้ำยาบ้วนปากสูตรแรงๆหลายยี่ห้อ เพื่อต้องการให้รู้สึกเย็นซ่าสะใจ จึงใส่แอลกอฮอล์ลงไปจำนวนมาก แอลกอฮอล์จะไประคายเคือง เยื่อบุช่องปากที่บอบบางของเราอย่างรุนแรง การใช้ติดต่อกันนานๆ กลับจะทำให้เยื่อบุแห้ง ฝ่อ และยิ่งเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรค นี่ไม่ใช่การปกป้องเลยครับ แต่มันคือการทำร้าย ประการที่ 2 สารเคมีฆ่าเชื้อที่ฆ่าเรียบทั้งดีและเลว สารเคมีฆ่าเชื้อในน้ำยาบ้วนปาก เปรียบเสมือนการทิ้งระเบิดปูพรมลงในสมรภูมิช่องปากของเรา มันฆ่าเชื้อร้ายได้จริงครับ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็กวาดล้าง ทหารแบคทีเรียตัวดีที่มีหน้าที่รักษาสุขภาพช่องปากของเราไปด้วย สมดุลของเชื้อในปากจึงถูกทำลายย่อยยับ พอหยุดใช้ปุ๊บ เชื้อร้ายก็จะกลับมายึดครองพื้นที่ได้เร็วกว่าเดิม นี่คือสาเหตุว่าทำไมหลายคนถึงรู้สึกว่าใช้น้ำยาบ้วนปากแล้วผลลัพธ์ไม่ยั่งยืน ประการที่ 3. รักษาที่ปลายเหตุและทำให้เกิดการเสพติด น้ำยาบ้วนปากเคมีเหล่านี้เพียงแค่ปกปิดอาการชั่วคราว เช่น ใช้กลิ่นมิ้นท์แรงๆ มากลบกลิ่นปาก แต่ไม่ได้ปรับปรุงสภาพแวดล้อมในช่องปากจากต้นตอ การพึ่งพามันในระยะยาวจะทำให้ช่องปากของเราสูญเสียความสามารถในการปรับสมดุลและป้องกันตัวเองตามธรรมชาติ ฟังมาถึงตรงนี้ คุณรู้สึกเสียวสันหลังวาบเลยไหมครับ ว่าสิ่งที่เราเสียเงินแพงๆ ซื้อเข้าบ้าน กลับกลายเป็น นักฆ่าสุขภาพ เสียเอง แล้วจะมีวิธีไหนบ้างไหมที่สามารถจัดการเชื้อร้ายได้อย่างแม่นยำ โดยไม่ทำร้ายเชื้อดี และยังช่วยปรับปรุงสภาพแวดล้อมในช่องปากได้จากต้นตอคำตอบก็คือ น้ำเกลืออุ่นๆ ที่ดูธรรมดาที่สุดแก้วนั้นแหละครับทำไมถึงเป็นแบบนั้น เบื้องหลังเรื่องนี้มีหลักการวิทยาศาสตร์ที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังซ่อนอยู่ 2. ข้อครับหลักการที่ 1. เรียกว่าวิธีการดึงน้ำด้วยแรงดันออสโมซิส High Osmotic Pressure ฟังดูเป็นวิชาการนะครับ แต่พูดง่ายๆ ก็เหมือนกับเวลาเราเอาเกลือไปหมักแตงกวาหรือดองเนื้อนั่นแหละครับ คุณลองนึกภาพดู พอโรยเกลือใส่แตงกวาสด สักพักจะมีน้ำซึมออกมามากมายแล้ว แตงกวาก็จะเหี่ยวลงใช่ไหมครับ หลักการของน้ำเกลือบ้วนปากก็เหมือนกันเป๊ะเลย น้ำเกลือที่เราผสมมามีความเข้มข้นสูงกว่าของเหลว ภายในเซลล์แบคทีเรีย เมื่อน้ำเกลือไปสัมผัสกับเชื้อร้าย ตามหลักแรงดันออสโมซิส น้ำในตัวแบคทีเรียจะถูกดูดออกมาเหมือนโดนเครื่องสูบน้ำ แบคทีเรียพอขาดน้ำก็ขยายพันธุ์ไม่ได้ หรือถึงขั้นฝ่อตายไปเลย นี่คือยาฆ่าเชื้อแบบดึงน้ำออก ที่เป็นธรรมชาติที่สุด อ่อนโยนที่สุด และฉลาดที่สุด มันจัดการเฉพาะแบคทีเรียเซลล์เดียว แต่จะไม่ทำอันตรายต่อเซลล์เยื่อบุช่องปากที่แข็งแรงของเรา นี่คือตัวอย่างของการโจมตีที่แม่นยำครับ หลักการที่ 2 คือ วิธีการลดการอักเสบและลดบวมตามธรรมชาติ เวลาคออักเสบ คุณรู้สึกว่ามันแดงและบวมใช่ไหมครับ นั่นคือเหยื่อบูเนื้อเยื่อของเรากำลัง น้ำท่วม เพราะการอักเสบทำให้ของเหลวไปคั่งอยู่ตรงนั้นจนบวมเป่ง น้ำเกลืออุ่นๆ เปรียบเหมือนหน่วยกู้ภัยระบายน้ำที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ความเข้มข้นของมันจะช่วยดึงของเหลวส่วนเกินออกจากเยื่อบุลำคอทำให้ลดบวมได้เร็ว และบรรเทาอาการเจ็บปวด เหมือนเวลาเราข้อเท้าแพลงแล้ว แช่น้ำเกลือเพื่อลดบวมนั่นแหละครับ ในขณะเดียวกัน น้ำเกลืออุ่นๆ ยังช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดเฉพาะจุด พาเอาขยะที่เกิดจากการอักเสบออกไป และเร่งการซ่อมแซมเนื้อเยื่อ มันเหมือนกับพนักงานทำความสะอาดที่อ่อนโยน เข้ามาทำความสะอาดครั้งใหญ่ให้ลำคอของเรา พูดมาถึงตรงนี้ ผมต้องขอแบ่งปันเรื่องจริงจากปากของ Dr. ธนวัฒน์ทัน ที่เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวท่าน เพื่อนบ้านของท่านชื่อ คุณลุงสมชาย วัย 70 กว่าปี ซึ่งเป็นคนที่โรคขาประจำ คุณลุงสมชาย เป็นโรคคออักเสบเรื้อรัง และภูมิแพ้จมูกมาเกือบ 20 ปี ทุกเช้าตื่นมาจะเหมือนมีก้อนสำลีอุดคอ ไอจนตัวโยน กลางคืนจมูกตัน จนต้องอ้าปากหายใจ เสียงกรนดังจน ป้าสมศรีภรรยาต้องแยกห้องนอน แกบอกว่าชีวิตครึ่งหนึ่งหมดไปกับการหาทิชชูมาเช็ดน้ำมูกเพื่อรักษาโรคนี้ ลุงสมชายกินยาจีนไม่เคยขาด ยาพาน ยาล้างจมูก ซื้อมากองพะเนิน เงินเสียไปไม่รู้กี่หมื่นกี่แสน เจ็บตัวก็เยอะ แต่ก็ไม่หายขาด แกเริ่มถอดใจแล้ว คิดว่าชาตินี้คงต้องอยู่กับมันไปแบบนี้ มีครั้งหนึ่งเจอกับ Dr. ธนวัฒน์ทัน ในงานกิจกรรมชุมชน แกก็อดไม่ได้ที่จะระบายความทุกข์ให้ฟัง Dr. ธนวัฒน์ทัน ฟังจบไม่ได้สั่งยาอะไรให้เลย เพียงแค่ยิ้มแล้วบอกว่า ลุงสมชายครับ ผมจะสอนวิธีที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาท ลุงเชื่อผมแล้วกลับไปลองทำดูนะ แล้วท่านก็สอนวิธีผสมน้ำเกลือล้างจมูกและบ้วนปากให้อย่างละเอียด ตอนแรกลุงสมชายก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ กินยามาตั้งเยอะยังไม่หาย น้ำเกลือแก้วเดียวจะเอาอยู่เหรอ แต่พอเห็น Dr. ธนวัฒน์ทัน มั่นใจขนาดนั้น แถมไม่ต้องเสียเงิน ก็เลยลองดูแบบ เอานะลองดูสักตั้ง ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจากการทำอย่างต่อเนื่องครับ สัปดาห์แรกเหมือนจะไม่รู้สึกอะไร แต่ลุงสมชายคิดว่ามันก็ไม่มีข้อเสียอะไรเลยทำต่อ พอเข้าสัปดาห์ที่ 3 แกสังเกตว่าตื่นเช้ามาเสมหะ ในคอดูจะลดน้อยลงไม่เหนียวหนืดเหมือนเก่า พอทำต่อเนื่องถึงเดือนที่ 2 ป้าสมศรีบอกแกด้วยความดีใจว่า ตาแก่ เสียงกรนตอนกลางคืนเบาลงเยอะเลยนะ จมูกดูโล่งขึ้นด้วยนี่ พอถึงเดือนที่ 3 ลุงสมชายเองถึงกับตะลึง ตื่นเช้ามาคอโล่งสบาย เป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปี ที่รู้สึกว่าหายใจได้คล่องขนาดนี้ แม้ภูมิแพ้จะไม่หายขาด 100%แต่ความถี่ในการกำเริบลดลงหวบหาบ ปกติช่วงเปลี่ยนฤดูแกต้องป่วยแน่ๆ แต่ฤดูหนาวปีนั้น แกกลับผ่านมันไปได้อย่างสบายๆ ตอนนี้แกเจอใครก็บอกว่า น้ำเกลือของหมอธนวัฒน์ดีกว่ายาวิเศษขนาดไหนๆ ไม่ใช่แค่ช่วยคอกับจมูกข้าไว้นะ ยังช่วยเรื่องการนอนและความสัมพันธ์ผัวเมียข้าด้วย คุณเห็นไหมครับ นิสัยที่เรียบง่ายขนาดนี้ แค่ทำให้ถูกวิธีและทำอย่างต่อเนื่อง ก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างหน้ามือเป็นหลังมือ ฟังมาถึงตรงนี้ คุณคงเริ่มเข้าใจและอยากลองทำบ้างแล้ว ใช่ไหมครับ อย่าเพิ่งใจร้อนครับ วิธีการที่ดีต้องมาพร้อมกับกฎที่ถูกต้อง ผมบอกเลยว่าหลายคนที่บอกว่าเคยลองบ้วนน้ำเกลือแล้วไม่ได้ผล เป็นเพราะพวกเขาทำผิดพลาดใน 3 เรื่องสำคัญที่ผมกำลังจะบอกต่อไปนี้ Dr. ธนวัฒน์ย้ำว่ารายละเอียดคือตัวตัดสินความสำเร็จ นี่คือกฎเหล็ก 3 ข้อ โปรดหยิบปากกามาจดไว้นะครับ ถ้าทำถูกวิธี ผลลัพธ์จะดีขึ้นเป็น 10 เท่า กฎเหล็กข้อที่ 1 สัดส่วนทองคำ ความเข้มข้นกำหนดความสำเร็จ นี่คือขั้นตอนที่สำคัญที่สุดและคนทำผิดเยอะที่สุด หลายคนมีความเชื่อผิดๆว่า ยิ่งใส่เกลือเยอะ ยิ่งฆ่าเชื้อดี ผิดถนัดครับ Dr. ธนวัฒน์เตือนว่าน้ำเกลือที่เข้มข้นเกินไป ไม่เพียงแต่ฆ่าเชื้อไม่ได้ แต่มันจะกลายเป็นระเบิดน้ำเกลือที่ไปกัดกร่อนเยื่อบุช่องปาก และลำคอที่บอบบางของเราทำให้เสียน้ำมากเกินไปจนปากแห้งคอแห้ง เผลอๆจะทำให้เหยื่อบุเป็นแผลได้เลย ได้ไม่คุ้มเสียครับ เหมือนเราปรุงซุป ถ้าใส่เกลือพอดีถึงจะดึงรสชาติความอร่อยออกมาได้ น้ำเกลือก็เช่นกัน ความเข้มข้นต้องพอดีถึงจะดึงสิ่งสกปรกออกมาได้ โดยไม่ทำร้ายตัวเรา แล้วสัดส่วนทองคำที่สมบูรณ์แบบคือเท่าไหร่ จดไว้นะครับน้ำอุ่น 250 มิลลิลิตรต่อเกลือ เศษ1ส่วน4ช้อนชา ปริมาณนี้กะยังไง ก็คือช้อนกินข้าวคันเล็กๆ ที่เราใช้ตักซุป ปลายช้อนประมาณ 1 ใน 4 หรือประมาณ 1.5 กรัม ส่วนน้ำ 250 มล ก็คือประมาณแก้วน้ำดื่มทั่วไป 1 แก้ว สัดส่วนนี้จะได้น้ำเกลือที่มีความเข้มข้นใกล้เคียงกับของเหลวในร่างกายเรามากที่สุด ไอโซโทนิกอ่อนโยนที่สุด ปลอดภัยที่สุด และได้ผลดีที่สุด และผมขอถามแทนเพื่อนๆที่กังวลเรื่องความดันโลหิตสูงว่าใช้ได้ไหม ดร.ธนวัฒน์ฝากบอกมาเป็นพิเศษเลยครับว่า ใช้ได้หายห่วง กุญแจสำคัญคือ บ้วนแล้วต้องบ้วนทิ้งให้หมด ห้ามกลืนลงไปเด็ดขาด เราแค่ใช้น้ำเกลือทำความสะอาด ไม่ได้ดื่มกินเข้าไป หรือถ้ายังไม่สบายใจจริงๆ วิธีที่ฉลาดกว่าคือไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วซื้อ เกลือสูตรลดโซเดียมมาใช้ แค่นี้ก็ปลอดภัยไร้กังวล ส่วนอุณหภูมิน้ำดีที่สุดคือประมาณ 40 องศาเซลเซียส หรือเอามือแตะแล้วรู้สึกอุ่นสบายไม่ลวกมือ อุณหภูมินี้เกลือจะละลายดีที่สุดและสบายปากที่สุด ส่วนจะใช้เกลืออะไรด็อกเตอร์ธนวัฒน์บอกว่าไม่ต้องคิดมากครับ เกลือแกงในครัว เกลือทะเล เกลือไอโอดีน ใช้ได้หมด ขอแค่สัดส่วนถูกต้องก็พอ ง่ายใช่ไหมครับ กฎเหล็กข้อที่ 2 เวลาทองคำ จังหวะเวลากำหนดผลลัพธ์ เมื่อได้ความเข้มข้นที่ถูกแล้ว ต่อไปคือเลือกเวลาที่ถูก จังหวะที่ดีจะช่วยให้ผลลัพธ์เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ ดร.ธนวัฒน์แนะนำช่วงเวลาที่ดีที่สุดวันละ 3 ครั้งครับ ตื่นนอนตอนเช้า หลังจากนอนมาทั้งคืน ช่องปากเราเหมือนจานเผาเชื้อชั้นดี แบคทีเรียเติบโตมหาศาล หลังแปรงฟันแล้วใช้น้ำเกลืออุ่นๆบ้วนปาก จะเป็นการทำความสะอาดครั้งใหญ่ เชิญแบคทีเรียกระดึกออกไป เพื่อเริ่มต้นวันใหม่ หลังอาหารกลางวันหรือเย็น 30 นาที ย้ำนะครับว่าหลังกินข้าว 30 นาทีทำไมต้องรอก่อน เพราะเพิ่งกินข้าวเสร็จ สภาพในปากจะเป็นกรด น้ำลายเราต้องการเวลาเพื่อปรับสภาพกรด และย่อยอาหารเบื้องต้นก่อน ให้น้ำลาย ซึ่งเป็นทหารหน่วยหน้าทำงานไปก่อนสักพัก ครบ 30 นาทีค่อยส่ง น้ำเกลือ ซึ่งเป็นกองทัพหลวงเข้าไปทำความสะอาดรอบสองแบบนี้จะช่วยกำจัดเศษอาหารและปรับสภาพช่องปากได้ดีที่สุด ก่อนนอน นี่คือมื้อที่ห้ามงดเด็ดขาด การบ้วนน้ำเกลือก่อนนอนเท่ากับสร้างเกราะป้องกันยามค่ำคืน ยับยั้งไม่ให้แบคทีเรียเติบโตระหว่างเราหลับ เช้ามาคุณจะพบว่ากลิ่นปากตอนตื่นลดลงเยอะมาก คอก็โล่งสบายขึ้น กฎเหล็กข้อที่ 3 ท่าทางทองคำ วิธีการกำหนดการรักษา อุปกรณ์ครบ เวลาใช่ สุดท้ายคือท่าทางครับ ถ้าทำไม่ถูก น้ำเกลือก็แค่ไหลผ่านปากไปเฉยๆ ไม่ได้ผลอะไรดร.ธนวัฒน์มีวิธีการสอนแบบจับมือทำดังนี้ครับ ท่าที่ 1 ทำความสะอาดลำคอ อมน้ำเกลืออุ่นๆไว้เล็กน้อย เงยหน้าขึ้นให้หน้าขนานกับเพดาน แล้วอ้าปากเปล่งเสียง คือดดๆ ออกมาจากลำคอลึกๆ ต้องมีเสียงนะครับ เพราะแรงสั่นสะเทือน จะช่วยให้น้ำเกลือกระเพื่อมเหมือนน้ำตก เข้าไปชะล้างผนังลำคอทุกซอกทุกมุม ให้รู้สึกถึงน้ำอุ่นๆที่นวดคอคุณเหมือนหมอนวดฝีมือดี ทำต่อเนื่องอย่างน้อย 30 วินาที แล้วบ้วนทิ้ง ถ้าคออักเสบมากให้ทำซ้ำ 2-3 รอบท่าที่ 2 ทำความสะอาดช่องปาก อมน้ำเกลืออีกคำ คราวนี้ไม่ต้องเงยหน้า ปิดปากแล้วใช้แก้มกับลิ้นดันน้ำเกลือให้กระแทกไปมาซ้ายขวาอย่างแรง ให้แก้มป่องๆให้น้ำเกลือซอกซอนเข้าตามซอกฟัน ขอบเหงือก และทุกมุมปากทำอย่างน้อย 30 วินาทีเช่นกัน แล้วบ้วนทิ้ง แถมพิเศษสำหรับคนเป็นภูมิแพ้จมูก ถ้าคุณเป็นเหมือนคุณลุงสมชาย เอาน้ำเกลือที่เหลือมาล้างจมูกอย่างเบามือครับ จะซื้อขวดล้างจมูกจากร้านขายยา หรือใช้มือวักน้ำสูดเข้าจมูกเบาๆข้างหนึ่ง แล้วให้ไหลออกอีกข้างหรือออกทางปาก จำไว้ว่าต้องทำเบาๆ อย่าสูดแรง วิธีนี้จะช่วยล้างสารก่อภูมิแพ้และน้ำมูกออกไป ทำให้จมูกโล่งสุดๆครับ เอาล่ะครับ สัดส่วนทองคำ เวลาทองคำ ท่าทางทองคำ จำได้หมดแล้วนะครับ แค่รู้ 3 ข้อนี้ คุณก็ชนะคน 90% และกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญการใช้น้ำเกลือขั้นพื้นฐานแล้ว แต่ Dr. ธนวัฒน์ยังไม่จบแค่นี้ครับ ท่านยังมี สูตรลับขั้นเทพ ที่จะเปลี่ยนน้ำเกลือธรรมดาให้เป็น น้ำทิพย์เพื่อสุขภาพ ที่มีสรรพคุณเพิ่มขึ้นทวีคูณ หากคุณอยากยกระดับผลลัพธ์ให้ตรงจุดมากขึ้น นี่คือสูตรเด็ดก้นกุฏิที่จะสอนให้เราเติม อาวุธลับในครัว 3 อย่างลงไปครับ อาวุธลับที่ 1. เติมน้ำขิงสด เพชฌฆาตอาการเจ็บคอ ถ้าคุณเจ็บคอ ระคายคอ หรือใช้เสียงเยอะจนเสียงแหบเหมือนครูอาจารย์หรือพนักงานขาย ให้เติม น้ำขิงสด ลงไปไม่กี่หยดในน้ำเกลือครับ ขิงมีสาร จิงเจอรอลที่การแพทย์ยืนยันแล้วว่า เป็นยาแก้อักเสบและแก้ปวดตามธรรมชาติชั้นดี ออกฤทธิ์ไม่แพ้ยาแผนปัจจุบันเลย พอบ้วนด้วยน้ำเกลือผสมขิง จะเหมือนเอาถุงน้ำร้อนมาประคบคอ อุ่นสบาย ไล่ความเย็น ลดการอักเสบได้ชะงัด วิธีทำ หั่นขิงสดชิ้นเล็กๆตำแล้วคั้นเอาน้ำขิงสดไม่กี่หยด ใส่ลงในน้ำเกลือ 250 มล. คนให้เข้ากันแล้วใช้บ้วนปาก Dr. ธนวัฒน์เคยแนะนำสูตรนี้ให้ คุณครูวิชัย ที่เสียงแหบจากการสอนหนังสือ ใช้ต่อเนื่อง 2 สัปดาห์ เสียงกลับมาใสกังวาน สอนได้ทั้งวัน ครูวิชัยบอกว่านี่คือของดีประจำตัว ดีกว่ายาอมแก้เจ็บคอไหนๆเสียอีก อาวุธลับที่ 2. เติมเบกกิ้งโซดา กำแพงกันกรด ปราบฟันผุและกลิ่นปาก ถ้าคุณชอบกินของหวาน กาแฟ หรือรู้สึกเปรี้ยวในปาก มีกลิ่นปาก ให้เติมเบกกิ้งโซดา เบกกิ้งโซดา หรือผงฟูที่ใช้ทำขนม ลงไปปลายนิ้วหยิบครับ เบกกิ้งโซดาเป็นด่าง เมื่อเจอสภาพปากที่เป็นกรด จากแบคทีเรียกินน้ำตาล มันจะเกิดปฏิกิริยาลบล้างฤทธิ์ที่กรดทันที เปลี่ยนสภาพปากให้เป็นกลางหรือด่างอ่อนๆ ซึ่งแบคทีเรีย ตัวร้ายอยู่ไม่ได้ ลดโอกาสฟันผุและกำจัดต้นตอกลิ่นปากได้ชะงัด วิธีทำ ใส่เบกกิ้งโซดาปริมาณเท่าที่นิ้วหยิบได้นิดเดียว ลงในน้ำเกลือ คนให้ละลาย สูตรนี้เหมาะมากหลังกินของหวาน แต่ Dr. ธนวัฒน์เตือนว่าเบกกิ้งโซดาทำความสะอาดแรง สัปดาห์ละ 2-3 ครั้งก็เพียงพอแล้วครับ อาวุธลับที่ 3 เติมพรอโพลิส โล่ทองคำเสริมภูมิคุ้มกัน ถ้าคุณป่วยง่าย ร่างกายอ่อนแอ หรืออยากป้องกันตัวเองขั้นสุด ให้หยดสารสกัดพรอโพลิสลงไป 2-3 หยดพรอโพลิส คือยาปฏิชีวนะจากธรรมชาติ ที่ผึ่งใช้ปกป้องรัง มีสารฟลาโวนอยด์ที่ต้านเชื้อโรค และไวรัสได้ดีเยี่ยม แถมยังกระตุ้นภูมิคุ้มกันของเราให้ตื่นตัว เหมือนสวมชุดเกราะทองคำให้ร่างกาย พอบ้วนปาก สารนี้จะเคลือบเยื่อบุคอ และปาก ดักจับเชื้อโรคตั้งแต่ด่านหน้า เหมาะมากในช่วงไข้หวัดระบาด หรือก่อน หลังไปในที่ชุมชนแออัด น้ำขิง เบกกิ้งโซดา พรอโพลิส 3 อาวุธลับนี้เลือกใช้ตามอาการได้เลยครับ วันนี้เราได้เปิดเผยความลับการดูแลสุขภาพ 30 ปีของ Dr. ธนวัฒน์ตั้งแต่วิทยาศาสตร์เบื้องหลังน้ำเกลือ กฎทองคำในการทำ ไปจนถึงสูตรลับอัปเกรด เราค้นพบแล้วว่าการรักษาสุขภาพไม่จำเป็นต้องใช้ยาแพงๆ หรือขั้นตอนยุ่งยากเสมอไป บางครั้งพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็ซ่อนอยู่ในสิ่งที่เรียบง่าย และใกล้ตัวที่สุด ลองคิดดูสิครับ น้ำยาบ้วนปากขวดละหลายร้อย หาหมอฟันทีเสียเงินเท่าไหร่ ค่ายาอีกกี่บาท แต่วิธีนี้ปีหนึ่งลงทุนยังไม่เท่าราคาชานมไข่มุกแก้วเดียวเลย แต่มันช่วยประหยัดค่ารักษาพยาบาล และเวลาอันมีค่าของคุณได้มหาศาล นี่คือการลงทุนเพื่อสุขภาพที่ชาญฉลาดที่สุดครับ โปรดจำคำของ Dr. ธนวัฒน์ไว้นะครับ หมอที่ดีที่สุดคือตัวเราเอง ยาที่ดีที่สุดคือนิสัยที่ดี การยืนหยัดใช้น้ำเกลือบ้วนปาก ไม่ใช่แค่วิธีการ แต่มันคือทัศนคติที่เรารับผิดชอบต่อสุขภาพตัวเอง สุขภาพดีไม่มีขาย เราต้องสร้างเองทีละเล็กทีละน้อย อย่าลังเลเลยครับ เข้าครัวไปตอนนี้เลย ไปผสมน้ำเกลือแก้วแรกเพื่อตัวคุณและคนที่คุณรัก ให้มันเป็นน้ำที่พิทักษ์สุขภาพ ประจำบ้าน จำไว้ว่าแค่ทำต่อเนื่อง ประตูสู่การมีอายุยืนยาวและสุขภาพดี ก็เปิดรอคุณอยู่จากเรื่องเล็กๆ เรื่องนี้เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ มายกแก้วน้ำเกลือ เพื่อสุขภาพ ดื่มด่ำแต่ห้ามกลืนนะครับ ให้กับความแข็งแรงของพวกเรา ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกท่าน ขอโล่งสบาย หายใจสดชื่น ฟันแข็งแรง ลมหายใจหอมสะอาด ยิ้มกว้างได้อย่างมั่นใจ และมีสุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาวถึง 100 ปีไปเลยครับ